ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถ นำเที่ยว ที่ 953 นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางอยุธยานะครับ เป็นขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะผ่าน สถานีรถไฟหลวงจิตรลดาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวนครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ เป็น QSY หมายเลข 5212 นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ